อยากทราบว่าการมีเซ็กส์ใต้น้ำจะท้องหรือเปล่าคะ
มันขึ้นอยู่กับหลายอย่าง แต่ส่วนใหญ่แล้วไม่ท้องหรอกเช่นถ้าเกิดว่าไปมีอะไรกันในน้ำทะเลระหว่างที่กำลังมีน้ำทะเลมันคงเข้าไปบ้างอะนะเวลาน้ำทะเลเข้าไปมันจะแสบนะครับระวังให้ดีนะครับเพราะฉะนั้น อย่านะครับ อันที่สองถ้าเกิดว่าเรามีอะไรกันในสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำมันมีอะไรใส่ไว้ครับกันเชื้อโรคอะคลอรีนครับตัวสุจิเจอเข้ามันคงเดี้ยงเหมือนกันนะครับนะส่วนในอ่างก็ตอบยากแล้วแต่ว่าน้ำอะไรมันก็มีข้อดีไหม ก็ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมโดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดยังหนุ่มๆสาวๆอยู่เนี่ยเราจะต้องนั่งรู้ว่าเวลามีน้ำเนี่ยมันจะชะล้างน้ำหล่อลื่นออกไปจริงไหม ชะล้างน้ำหล่อลื่นออกไปเวลามีอะไรกันมันก็จะเจ็บปวดรวดร้าวใช่ไหมครับแบบนี้เหมาะสำหรับสาวๆซึ่งผ่านศึกเหนือเสือใต้มาเยอะนะครับนะธรรมดาอย่าได้ริอ่านเป็นความสามารถเฉพาะบุคคลไม่ควรเลียนแบบครับ